สวัสดีเจ้าหญิงผมยาวสวัสดีคุณปิ๊กจากยูเครนการวิ่งหนีความตายคือความกล้าหาญนะครับเดโดดเดี่ยวกลับมาบ้านเฮากลับมาบ้านเฮาครับเดี๋ยวค่อยตั้งหลักใหม่ เริ่มหนึ่งที่บึงแก นะฮะ กลับมาที่บ้านบึงแกขอให้เก่าละตอนนี้ นะครับคนหายไปใส่นอ เพื่อนอาจารย์หวยบ่ หวยกินบ่แมนครับ คนกระถือหวยกินเนี่ยกระสวอยไปเนี่ยบ่เป็นหยังครับ ผมกลับมายโสธร มาบ้านเกิดตัวเองครับ ถึงอำเภอเมืองแล้วตรงไปเฮาไปฮอดเลยความยากแทงกันเลี้ยวซ้ายเลยเด้อ
เรียวของตัวพญาแถนวะ
มองแม่นเลี้ยวเราไปนะ
อ๋อ
มันจะมีหมองไปอยู่
โอเค
มองทางวัดใช่ไหม
อ่า
ทางวัดไต่อ่ะ
ไฟแดง
ที่จริงตรงสองยาแถมก็เลาะไปทะลุเด้
เลาะได้เขาตัวพญาแถนเป็นสนามฟุตบอลก็เลาะขึ้นไปเลย
ตัวเขาเคยไปมั้
ไปเคยไปอยู่
โอเค จานถูกหวยกี่แสนแอบ <coughs> อกว่า5วิ่ง5ไว้สิ วิ่ง5ไว้ คนหายไปใส่ คนมาถือหวยกับธรรมดาครับ แต่ถือหวยกับสิจวดกว่านี้ดู สวัสดีและสวัสดีทุกท่านด้วย นะ มาอยู่อีสาน 4-5 วัน ลองดูดิ มาอยู่อีสานเที่ยวนี้ก็ 4-5 วันเข้ากรุงเทพ 4-5 วัน เข้ากรุงเทพทีละ 4-5 วันอีสาน 4-5 วัน สลับกันไปครับ คนเราทำการทำงาน แบบ นี้แหละฮะชีวิตจะฮาดี ก็ฝากไว้ติดตามไปครับตลาดบรรทัดทองครับพาน สวัสดีและสวัสดีนะทุกคนนะ อยากเห็นพี่ลำไยบวงสรวงครับเดี๋ยวสักครู่ผมถ่ายทอด นะฮะเดี๋ยวรอติดตามนะครับในช่องไหทองคำก็ได้นะครับพรุ่งนี้นะครับลำไยบวงสรวงลำสวยขนาดไหนเป็นนางรำผู้นำเลยนะครับวันนี้เป็นนางเอกและเป็นนางเอกแล้วเนี่ยนางเอกอยู่แล้วก็แห้งนางเอกอีกนะครับผม นะครับ มางาน นะครับ ที่ต้องมาครับเพราะว่าเป็นจังหวัดบ้านเกิดของพ่อลำไย นะครับคนยโส ลุงใหญ่เป็นลูกเครื่องยโสก็ร้อยเอ็ดครับ ยโสกับสุวรรณภูมิประจักษ์ชัยก็เกิดอยู่ยโส ก็ธรรมดาครับ พวกเราก็ ไม่หนีไปไหนครับผมยังอยู่ที่ บ้านเรานี่แหละนะฮะ เหตุการณ์ในงานได้ดิบได้ดีกับบุลืมบ้านเกิดครับ ก็ เอาเป็นว่า มีกิจกรรมอย่างของยโสเนี่ยพวกผมมาอยู่แล้ว
Rolier Super Ultra Slim โฉมใหม่
แล้วก็วันที่ 20วันที่ไม่ใช่วันที่4นี้ลำไยเข้ามาครับงานกาชาดนะตอนนี้ถึงโรงพยาบาลยโสธรแล้วนะครับผม
มากกว่าแบบหนาถึง
โรงพยาบาลยโสธร โรงเรียนอนุบาลยโสธร นะครับตรงนี้ นะวาจาเตรียมกล้องไงลูกนะขบวนแห่ถึงไหนแล้วครับผม นะครับผม มาครับทุกคน ถูกหวยครับผมก็ถูกพอสมควร เดี๋ยว ตรงไปนะ
เดี๋ยวขางนี่ก็ได้
ใช่ใช่
ไม่ใช่แถวนี้
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ประจักษ์ใช่ครับผมไผ่นอ ครับผมท่านครับ
โอ้
มา
เขาล่ำไปยัง
อันนี้ก็ แมนครับผมก็ได้ไปใส่ครับก็แยกย้ายกันครับผมก็มาครับท่านครับ
ฮัลโหล
ได้ครับท่านครับผมกันครับ
โอเคโอเคแล้วก็เตรียมกล้องแล้วก็นั่นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอกันโอเค
เนียนเมือง แต่สั่นส่งสิคือดอกเนาะ โอเคครับส่งสิคือดอกสั่นเดี๋ยวเบิ่งแย่งกันได้สั่นเด้อ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคครับเลขาพรรคการเมืองหลายพรรค พี่อ้อกินันสบายดีนะครับพี่อ้อครับตรงไปครับ นะฮะ
ไม่เต็ม
มีทางทะลุไหม
นี่แต่ก็ขึ้นบนขึ้นแบบไม่ต้องขึ้นเลย รอไปก็เร็วห้างวัด
สวัสดีและสวัสดีครับทั้งจะต้องไป งานป๋าสุเทพครับวันที่4ที่งานกาชาดยโสธรแต่วันนี้ ทางท่านผู้ว่า บอกว่าขอความอนุเคราะห์นะครับไหทองคำแล้วก็ลำไยทองคำ มารำบวงสรวง นะครับในโอกาส จังหวัดยโสธรก่อตั้งมาครบ50 ปีครับ นะถึงแล้วฮะ จอดรถได้ที่ไหนครับ พี่อ้อกินอาหารแล้วเนาะสบายดีครับพี่อ้อ มาเยี่ยมกันบ้างเยี่ยมได้แล้วนะพี่อ้อเนาะ รักและเคารพคิดถึงกันเสมอนะพี่อ้อนะ ไม่มีพี่ชายคนนี้ก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันครับประจักษ์ชัยพี่อ้อครับ เมื่อ15 ปีที่แล้วครับจัดคอนเสิร์ตด้วยกัน นะพี่อ้อก็เป็นรุ่นพี่รุ่นใหญ่ที่ ประสิทธิ์ประสาทวิชาเนี่ยครับผม สนามไหนดีสนามไหนไม่ดี นะครับ รถแห่ตรงไหนพอไม่พอป้ายเป้ยขึ้นยังไง นะครับรถโฆษณาเคลียร์นายเคลียร์พื้นที่ยังไงก็พี่อ้อเนี่ยแหละเมตตามานะครับรักกันเคารพกันเหมือนเดิมครับพี่อ้อ นะฮะฝากพี่อ้อ นะครับหายไวๆนะพี่อ้อนะ ตรงไปครับ ไปเลาะบึงไป คอนเสิร์ตวันที่4ครับลำไยก็มาอีกครับสุเทพโปรโมชั่นจัดให้นะป่านะ ลำไยต้องมาครับบ้านเกิดของคุณพ่อลำไยแล้วบ้านเกิดของค่อยด้วยค่อยต้องมาไม่มาค่อยจะไม่ได้หน้า ค่อยต้องได้หน้าด้วยสิครับเพราะว่าผมพาลำไยมา ไหนล่ะเลาะไปเลาะไปขวาดีกว่า บันเวไหมบันเวไม่ไปเลย
ไปได้ไปได้
ไปได้ ตรงไหนวะที่ลำเนี่ย
อยู่ในนี้ป่ะ
ไม่รู้อะผมเขานาพุ่นเขานามองพระรามไปที่พุ่น
เออไปได้ไปได้
เลาะไป มองล่อหาล่อไหนพุ่น มาครับผม เดี๋ยวเด้อ รอก็ได้เบิดเด้อบัดนี้เอาเสียเขาในก็เด้อบัดนี้ สักครู่เด้อเขาคนเด้อให้คอยรอก็ได้เสียเขาในก่อนเดี๋ยวโอเคครับผมบัดนี้สวัสดีนะสวัสดีเดี๋ยวติดตามครับผมสวัสดีครับ